ติดตั้ง Windows 10 และ ไดร์เวอร์ พร้อมโปรแกรมพื้นฐานภายใน 20 นาที อยากรู้ไหมครับทำยังไง ไปชมกันเลยครับ ปกติแล้วใช่ไหมครับ เราจะติดตั้ง Windows และโปรแกรมพื้นฐานเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 3-4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ หรือไม่เราก็ต้องยกไปที่ร้านให้ร้านทำให้ หรืออาจจะต้องเสียเวลาเป็นวันเลยก็ได้ครับ ปัญหานี้นะครับจะหมดไปนะครับด้วยการใช้ USB เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จะมีวิธีและขั้นตอนยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมี USB disk 1 ตัวนะครับความจุอย่างน้อย 16 กิกนะครับเตรียมเอาไว้ อย่างที่2นะครับเราต้องเตรียมโปรแกรมชื่อ DLC BOOT นะครับเพื่อเอาไว้ให้ USB ของเรานะครับสามารถ boot Windows ได้นั่นเองครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่โฟลเดอร์นะครับที่เราโหลดมาเสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ DLC แล้วก็คลิกขวา Run As นะครับเสร็จแล้วเพิ่มมากดที่เป็นรูปนะฮะ USB เสร็จแล้วก็มาเลือกตามนี้เลยครับนะครับตรงนี้เป็น Ghost Dot นะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกเป็น NTFS แล้วก็ติ๊กด้านบนนะครับเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มา create boot ได้เลยก็กดได้เลยนะครับหลังจากกดแล้วปุ๊บนะครับก็ตอบ yes หลังจากนั้นนะครับพอตอบ yes เสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอจนมันเสร็จนะครับก็เป็นเสร็จขั้นตอนในการติดตั้งโปรแกรม
อย่างต่อไปนะครับเราก็ Copy โปรแกรมนะครับชื่อ Ghost 64 และ Image นะครับ Windows 10 ที่ผมมีไว้ให้นะครับลงไปใน USB เพื่อติดตั้งครับ 4. เริ่มการติดตั้ง Windows ครับ
USB นะครับแล้วก็เปิดเครื่องใหม่แล้วก็เลือก Mini Windows นะครับเลือก Mini Windows เสร็จเลือกอันบนนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็รอจนมันเข้า Windows พอเข้า Windows เสร็จนะครับเลือกไฟล์ Ghost 64 นะครับที่เรามีไว้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลย กดโอเคเสร็จนะครับมาที่ local นะครับเลือก disk ข้างบนนะครับเสร็จแล้วเลือก from image นะครับแล้วก็หาไฟล์นะครับที่เป็นโค้ดที่ผมให้โหลดไว้นะครับหลังจากนั้นก็ติดตั้งไปก็เป็นอันเสร็จครับ
5. หลังจากติดตั้ง Windows เสร็จแล้วนะครับที่หน้า Desktop นะครับจะมีโปรแกรมอัปเกรดไดร์เวอร์อัตโนมัติสามารถกดใช้งานได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็มี Windows นะครับที่พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยครับ สุดท้ายแล้วครับหลังจากที่เราติดตั้ง Windows เสร็จนะครับ Windows ให้เป็น Windows แท้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็ปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกไวรัสนะครับหรือบั๊กต่างๆเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับในการใช้งาน หรือเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้ง Windows ภายใน 20 นาทีง่ายมากเลยใช่ไหมครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ